ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำมุ้งประตู ด้วยอลูมิเนียมสีอบขาว อันนี้ก็จะเป็น เส้น มุ้งประตู ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็ตอนนี้ก็ตัดมา ครบแล้วเป็นเสากับบนล่าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมประตู ก็จะใส่ เข้าไป แบบนี้ ทั้งสองข้าง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ก็จะใส่เหมือนกันทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่าง ตัวบนกับตัวล่างก็จะใส่มุม ก็คือหนึ่งบานจะใช้มุม4ตัว ก็เมื่อใส่เสร็จทั้งสองตัว ก็จะนำมาประกอบ เข้ากับ เสาซ้ายขวา ก็อันนี้คือเสาต้นซ้ายก็คือเขียนไว้ว่าซ้ายขวา ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ก็จะเป็นตัวล่าง แล้วก็คว่ำบานลง แล้วก็ทำการเคาะมุมให้เข้าให้สนิท ก็จะไล่เคาะแบบนี้ไปทั้ง4มุมแล้วก็ค่อยมาเคาะเข้าแบบนี้ ก็จะเคาะให้มันเข้าไปสนิทแบบนี้ เมื่อเคาะมุม เข้าสนิทแล้ว ทั้ง4มุม ก็ทำการเจาะ ยึดเม็ดย้ำ โดยการเจาะตะแคงเพื่อดึง เราจะตะแคงสว่านช่วย ก็คือเจาะตะแคงสว่านช่วยเพื่อเวลาใส่เม็ดย้ำเข้าไปเนี่ยเราก็จะใส่เอียงแล้วก็งัดขึ้นให้ตรง มันก็จะดึงมุมเข้ามาให้สนิทกัน เนี่ย มุมมันก็จะเข้ามาสนิทกัน แต่อันนี้ที่อ้าเป็นเพราะ เสาซ้ายขวามีความสูงที่ต่างกันเซน มุมมันก็เลยอ้าเล็กน้อย ก็จะทำแบบเดียวกันอย่างเงี้ยทั้งสี่ข้าง ก็เมื่อประกอบบานได้เป็นที่เรียบร้อยก็ทำการแบ่งหาร3เพื่อใส่เอ็นกลางแบบนี้ เอ็นกลางก็จะใช้เป็นตัวเส้นมุ้งหน้าต่าง หรือจะเป็นเส้นมุ้งประตูก็ได้ เอามาทำการบากหัวแบบนี้ มันก็จะแข็งแรง จะแข็งแรงกว่าการใช้ ด้วย เอ็นกลางแบบนี้ เอ็นกลางแบบนี้จะอ่อน จะใช้กับแค่หน้าต่าง ถ้าเป็นประตูก็จะต้องใช้ เป็นเส้นหน้าต่างหรือเส้นประตูตัวมันเอง จะแข็งแรงกว่า ก็ทำการแบ่งหาร3แล้วก็เจาะยึดเม็ดย้ำ จะทำการยึดเม็ดจำ เราเสร็จแล้วก็จะเป็นการขึงมุ้ง แล้วก็อันนี้คือมุ้งใยไฟเบอร์ อันนี้คือมุ้งใยไฟเบอร์ ไม่ใช่มุ้งใยไฟเบอร์หน้า36 นิ้ว มาขึง มุ้งไฟเบอร์ดำ ต่อไปก็จะเป็นการ อัดยาง ก็จะใช้ ไม้ตีไป ใช้ไม้ตียางอัด ให้ลงไปอยู่ในร่องมุ้ง แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาย้ำยางอัดอีกทีนึงเพื่อให้แน่น เมื่อ อัดมุ้งขึงมุ้งเสร็จอัดยางใส่เสร็จ ก็จะลงไปสนิทแบบนี้ แล้วก็จะเหลือชายมุ้งอยู่เราก็จะทำการตัดชายมุ้งทิ้งด้วยคัตเตอร์ ก็จะตัดแบบนี้ไปจนกระทั่งรอบ มันก็จะเหลือแต่แค่ตัวมุ้งแบบนี้ แล้วก็จะทำการใส่แม่เหล็ก เพื่อเวลาเปิดปิดประตู มันก็จะยึดติด โดยที่เราไม่ต้องลงก่อน ก็จะเป็นแบบนี้แล้วจะมีแผ่นตัวนี้ตัว ก็จะติดแบบนี้และอันนี้จะติดอยู่ที่วงกบ เวลาปิดมันมาเจอกันมันก็จะดูด ติดกันแบบนี้ แล้วก็เมื่อยึด แถบแม่เหล็กเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการยึดบานพับประตู ก็จะมีลักษณะแบบนี้จะมี ปีกร่อง
15
ก็เวลาใส่ก็จะใส่ประมาณอย่างนี้
15
เราก็จะมา แบ่งลงมา ที่20 เซน 15-20 เซน แล้วแต่ความเหมาะสม ที่เราจะกำหนดขึ้นมา แล้วก็เราก็จะมาทำการ เจาะยึดบานพับ ก็คือจะเสมอ ปีกร่อง เสมอปีกร่องแบบนี้ แล้วก็จะทำการยึดด้วยเม็ดย้ำเมื่อเจาะเสร็จแล้ว ก็จะยึดแบบเดียวกันอย่างเงี้ย ทั้ง3ตัว ก็คือหัวกลางท้าย ทำการใส่มือจับประตู อันนี้ ที่ตรงนี้ ตรงกลางบาน ก็จะใส่กลับแบบนี้ <laughs> ก็ต้องหันเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าหันแบบนี้มันจะล้นบาน แบบนี้ ใส่แบบนี้ อย่างนี้ ต้องหันเข้าแบบนี้ โอเคครับเราจะทำการเจาะยึด เราจะเจาะแล้วก็ยึดเม็ดย้ำ ก็จะยึดเม็ดย้ำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง
จะหลอย เที่ยวไหนจะหลอย
ก็ยึดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปก็จะไปทำการติดตั้ง ที่หน้างาน อันนี้คือ แม่เหล็กที่เราทำการเจาะยึด ตัวแม่เหล็กจะไปยึดอยู่ที่ วงกบ โอเคครับ ก็ ครับตอนนี้ก็มาติดตั้งอันนี้ก็คือจุดที่ จะนำประตู มุ้งลวดมาใส่ ครับก็ เดี๋ยวจะทำการใส่ ติดตั้ง ก็นำบานมุ้งลวดที่เราได้ทำมา สวมเข้าไปในช่อง ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะทำการ ยึดน็อต ที่บานพับตรงนี้3ทั้งหมด3ตัว ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เมื่อนำ ตัวประตูมุ้งมาใส่แล้วเราก็จะทำการยึดน็อต โดยให้คนด้านนอก จัดระยะของบานให้ได้ช่องว่างเฉลี่ยซ้ายขวาเท่าๆกัน เมื่อได้เราก็ทำการยึดน็อต ก็จะยึดแค่อย่างละตัวก่อน ล่างนะ ได้ปะ เมื่อยึดแล้วลองแล้วใช้ได้ก็ ยึดน็อตให้ครบ โอเค ก็ยึดน็อตให้ครบทุกตัว เมื่อเรายึดน็อตด้านในเสร็จ ก็จะอันนี้คือด้านนอกก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ก็ต่อมาก็ จะทำการ ยึดแม่เหล็กติดกับตัววงกบ โดยการแปะแม่เหล็กติดไปที่ตัวมุ้ง เมื่อได้ตำแหน่งก็ทำการยึดน็อต เมื่อยึดเสร็จแล้วก็ทำการลองเปิด ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้ง